สวัสดีครับผมอันนี้ก็สินค้าเติมสต็อกก็ มาเรื่อยๆนะครับให้ลูกค้าได้ ซื้อไปเล่นนะครับในราคาไม่แพงได้เป็นชักยิงนะครับผมนี่ก็เป็น C2 ฮะรุ่นนี้แรงสุดนะที่เคยวัดมา ความแรงหน้า189นะที่ผมลูกค้าถามเนาะนี่ฮะครับเป็นระบบชักยิงนะฮะครับก็มี magazine ให้นะฮะ นี่ก็เป็น body โลหะเลย magazine เป็นพลาสติกนะครับแต่ก็หนักอยู่นะฮะตัวนี้ โอเคนะครับก็มา2กระบอกเลยนะครับเนาะโอเคเหมือนกัน นะครับผมโอเคนะครับต่อไป เอาไว้นี่ด้านหลังครับ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ครับรุ่นนี้มาใหม่ล่าสุดนะฮะ 40A นี่ไม่เคยมาเนาะแต่เมื่อก่อนจะเป็นกล่องกระดาษอันนี้เขาพัฒนามีลูกแถมให้ด้วยนะฮะ นี่เป็นกล่องแบบโอ้โหเดี๋ยวก่อนปิดเปิดผิดด้านนะครับจะเป็นกล่องเคสคล้ายๆ double barrel นะฮะครับปืนแก๊ส นะครับกล่องอย่างดีนะฮะราคาก็เดี๋ยวแจ้งอีกทีเนาะ นะครับ ก็น่าสะสมอยู่มารุ่นนี้เดี๋ยวต้องวัดความแรงทีไม่รู้แรงหรือเปล่า <coughs> น่าจะแรงหนึ่ง กันนะฮะนี่ กล่องครับกล่องมันติดแน่นเลยครับ <laughs> ต้องระวังหน่อยที่แตกนะฮะ ก็สวยงามนะครับผม magazine นี่ก็เป็นโลหะถือว่าก็เป็นรุ่นนั่นแหละที่เคยมีนะครับเป็นแบบ กล่องกระดาษนะตอนนี้เป็นกล่องเคสละดีนะฮะก็มาอยู่2กระบอกนะครับแหม สั่งมา2โอ้โหนี่หลุดนะครับ ก็ไปตามโรงงานเนาะค่อยว่ากันโอ้หักหรือเปล่าโอ้หักเลย โอ้ ครับมันก็จะเบาบางหน่อยนะครับ เป็นธรรมดานะครับ ปึ้งปึ้ง ก็จะบอกไปตามนั้นเนาะ <laughs> มันมาก็มันหักเองเนาะเราไม่ได้ทำอะไร โอเคนะครับนี่ฮะสองกระบอกนะครับ40อันนี้ก็ 191A นี่ยอดนิยมนะครับโอ้โห จุดเลย ปิดภาพ ตรงนี้เอ๊บ นี่ครับ191ก็เติมสต็อกแล้วครับผม โอเคนะครับ มาเติมนะครับเนาะโอเค ครับผม ไว้นี่ก่อน ตึ้งตึ้งตึ้งนะครับ ก็จะนั่นหน่อยนะขอเปิดให้ดูกันแล้วกันนะฮะไม่มีอะไร เปิดผิดด้านอีก ก็มีลูกแถมให้โอเคนะครับ สนใจรุ่นไหนก็สั่งซื้อได้เลยนะครับผมให้ดูก่อนนะครับคร่าวเนาะโอเค ครับ อันนี้จะเป็นก๊อก17นะครับจริงๆก๊อก15ไม่มีเลยนะครับผม15ไม่มีนะครับนี่เป็น17สวยงามนะครับผม ตามท้องเรื่องนะฮะ อันนี้ก็ <laughs> ว่ากันเลย หักเลยหักให้ อย่างว่านะฮะ ครับโอเคในก๊อก17ครับสนใจรุ่นไหนก็ทักมานะฮะก็มีแก๊สลายพรางเติมสต็อกนะครับผมโอเคนะครับก็ ชอบรุ่นไหนก็สั่งซื้อได้นะครับจากร้านบีกันพะเยาปืนชักยิงมาแล้วนะครับ ทักมานะครับผม